กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อวันนี้เดินทางไปไหนครับครูต้อม
อ่าส่งดินส่งดินมานี่
ส่งดินบ้านใดเนาะ
ส่งดินบ้านบ้านหนองเต่า
บ้านหนองเต่า
บ้านหมอลำเคน
บ้านหมอลำเคน
อ่าเพิ่นเที่ยวดินหมอลำเคนดาเหลาเออลืมใส่นามสกุลเราเนาะ
ดาเหลาบ่ เออ เออ
หมอลำเคนดาเหลา
ลำลำเคนดาเหลาเจอกับหมอลำเทพ
หมอลำเทพสีใสสด
<laughs> สีไทย
เออ
ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อนี่เป็นการเดินทางอีกรอบหนึ่ง เป็นอีก อี พี หนึ่งพี่น้องเป็นอีก อี พี หนึ่งซะ
อืม
เป็น อี พี ซะพี่น้องเด้อเป็น อี พี ไปครับ
อืม
แต่ละ อี พี จะไม่เหมือนกัน
เออ
อ่าแต่ละ อี พี สิบ่คือกันเด้อพี่น้อง เป็นหยังจังว่าจังซั่นติพี่น้อง อี พี บางหันคือไปส่งวัสดุ อี พี ตัวนี้คือไปส่งดิน
อืม
อันนี้ อี พี ต่อไปจะสิไปส่งหยัง
เออ
สิไปส่งหยังล่ะ
แต่ อี พี ต่อไปบ่
เออ อี พี ต่อไปสิไปส่งหยังหัวหน้า
ไปส่งกับแก้ม
<laughs> ส่งกับแก้ว <laughs> เอาโซดานำบ่
โซดาน้ำ น้ำเปล่าพร้อม
<laughs> น้ำเปล่าพร้อม
เบียร์พร้อมนำแน่
เออเบียร์พร้อมนำ <laughs> ว่ามันเบียร์พร้อมพงตัว
อืม อี พี ต่อไป อี พี คำคำ
อี พี คำคำ
อี พี ข้อแห้ง
อี พี คอแห้งพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ เปิดค่าการมองเห็นนะครับเปิดค่าการมองเห็น เป็นไปก็รถนี่ครับเป็น เป็น อี พี ครับเดินเป็น อี พี เดินทางพี่น้อง เดินทางไปส่งดิน ที่บ้านหนองเต่าพี่น้อง เดินทางไปส่งดิน ขากล่องมีอยู่พี่น้องแต่บ่ได้ใส่
ใส่ขาคน
ใส่ขาคน
หนาวบ่ เอฟ ซี หนาวบ่
จะได้ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ทางบ้านหนาวบ่ครับ
เออคันหนาวก็ทักทายมาเดี๋ยวสิไป
ทักทายมาเด้อครับเด้อทักทายมาครับเด้อ
ให้ความอบอุ่น
สิให้ความอบอุ่น ทักทายมาเด้อครับเด้อทักทายมาใต้คลิปเด้อ
เออ แต่หนุ่มรอๆอยู่นี่หนุ่มรอ
บ่ได้หนาวๆ อ่า หนุ่มรอ รอไปเบิด
เออ
<laughs> รอ
รอเสารอเสา
เออหนุ่มรอเซา วันนี้เราไปส่งบ้านใดน้อส่งบ้านส่งบ้านครูหยังน้อ
เออว่าโอ้ทัดน้องเตาน้องเตา
ครูทัศน์หนองเต่าเด้อครับเด้อ
บ้านหมอลำเทียนดาเหลา
บ้านหมอลำเคนดาเหลาพี่น้อง ถามถามอีกพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังดอก
ผู้ใดบ่เคยเห็นบ้านหมอลำเทียนก็ติดตามไปเบิ่งก็สิรู้
อ่า ก็ ไปนำกันเลยพี่น้องเราไปนำกันเลย ไปเบิ่งเลย
เออติดตามไปเบิ่งบ้านหมอลำเทียน
ไปเบิ่งหมอลำเคนเลยพี่น้องเรา เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเบิ่งต้องกด กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำ พี่น้องชาวยูทุกท่านทุกคน ผมบ่ได้ขึ้นไลฟ์มื้อนี้ล่ะมีมื้อนี้ล่ะอีกบ่ได้ขึ้นไลฟ์อีกนี่ <laughs>
<laughs>
พี่น้องอดเอาเด้อครับเด้ออีก สองสาม มื้อแล้วสิได้ขึ้นไลฟ์ ช่วงนี้ผมก็เฮ็ดคลิปไปนำแหน่ เฮ็ดไปนำ เฮ็ดไปเรื่อยๆคลิปก็ได้ หาหาแนวเฮ็ดจนได้ล่ะพี่น้อง คิดหาแนวเฮ็ดกับไอ้หนุ่มหนุ่มครีเอเตอร์
ครีเอเตอร์ชื่อดัง
เอ่อหนุ่มครีเอเตอร์ชื่อดังจาก
จาก
จากไหน
อำนาจเจริญ
จากอำนาจเจริญ ตอนนี้มาอยู่ที่ตระการพืชผลแล้ว เป็นคนตระการพืชผลแล้วตอนนี้
เป็นคนทุกที่
เป็นคนทุกที่ <laughs> คนทุกที่แต่ไม่ดีทุกทาง
เออ
เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจถ้าว่ามี เอฟ ซี ก็ผมก็อยู่บ่ได้เด้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านขาด เอฟ ซี บ่ได้เด้ถ้า เอฟ ซี บ่มา support ผมก็อยู่บ่ได้เฮ็ดคลิปก็บ่ได้คลิปแต่ละคลิปนี่มีความหมายเด้พี่น้องคลิปแต่ละคลิปนี่มีคุณค่ามีความหมายบางคนเขาสิว่าเราบ้าบ่เด้ เอฟ ซี แฟนคลับแต่ละคนเขาบ่เข้าใจในการทำยูทูบเบอร์แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเขาบ่เข้าใจว่าเราเฮ็ด YouTube เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อทุกท่านนะครับผมอือฮึๆๆอือฮึเอาเลย
<laughs>
<laughs>
เอาไปเฮ็ดแลงบ่เฮ็ดกับแกล้มแลง
เออ <laughs> กับแคมแรงเลย <laughs> พี่น้องเด้อนี่ไปก็สิโดนเติบอยู่ครับเนี่ยใช้ระยะระยะระยะเวลากี่นาทีเราถึงนู่นประมาณสิบนาทีได้ไหม
ได้อย่างเงี้ยสิบนาทีได้
สิบนาทีเนาะครับเนาะประมาณสิบนาทีให้พี่น้องเบิ่งยาวๆไปเลยเบิ่งยาวๆไปเลยพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านให้เบิ่งชีวิตการเดินทางของหรือชีวิตนักสู้
อืม
จากหลังพวงมาลัยพี่น้อง
จาก
ชีวิตนักสู้จากหลังพวงมาลัยอ่าจากแดนอีสาน
จากแดนอีสาน อยู่ในอีสาน
เอออยู่ในอีสานอีสานไหนเชียงเหนือ
ตอนนี้กำลังไปดูพาไปดูบ้านหมอลำเคน
พาไปดูหมอลำ
อันนี้เป็นทางเข้าบ้าน
หมอลำเคนเด้อพี่น้อง
หมอลำเคน
อ่าพาไปเบิ่งนี่พาไปเบิ่งบ้านหมอลำเคน
หน้าลำเคนดาเหลา
ดาเหลาพี่น้อง
บักแตงช้าง
อ่า
ขาดค่า
เอาแต่งสร้างขาดข้าวละตามมาเลยพี่น้องตามมาเลยตามมาเลยครับตามมาเลยครับตามมาเลยตามมาดูตามมาชมเลยครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปพี่น้องขาด เอฟ ซี บ่ได้เด้อพี่น้องถ้า เอฟ ซี แฟนคลับถ้าบ่สนับสนุนก็พวกผมก็เฮ็ดคลิปไปบ่ได้คือกัน แม่นบ่ครูต้อม
แม่น
อ่า ขาด เอฟ ซี บ่ได้แม่นบ่
เอฟ ซี บ่ได้
อ่า ถ้าเราบ่มี เอฟ ซี นี่เราก็อยู่บ่ได้เดะ
เออ
อ่า เราต้องมี เอฟ ซี แฟนคลับ
อา
ถ้าเป็นคลิปกระจิกกระจอกจั่งซี้ก็พี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นคอนเทนต์การเดินทาง เป็นชีวิตคอนเทนต์ในการเดินทางพี่น้อง คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆล่ะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> ตอนนี้เดินทางไปประมาณหกนาทีพี่น้อง หกนาที คลิปตัวนี้ให้ยาวที่สุดครับพี่น้อง ให้ยาวที่สุด ให้ถึงประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสองนาทีพี่น้อง คลิปนี้ให้ได้ให้พี่ยูคำนวณชั่วโมงมาเลยแม่นบ่ อันนี้เฮ็ดงานส่งพี่ยูเดะนี่ เป็นงานส่งพี่ยูนะครับ ถ้าว่ามีงานส่งพี่ยูก็จักเขาสิเฮ็ดหยัง ครีเอเตอร์ก็เซาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ก็หันมาเฮ็ดทางยูทูบเบอร์อย่างเดียว อ่า พี่น้องก็ช่วยสนับสนุนช่วย support เด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่าเฒ่าก็อย่าว่าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง คนเราไม่เกี่ยวกับอายุในการทำคลิปในการทำยูทูบเบอร์ไม่เกี่ยวกับอายุสำคัญที่ว่าคุณอาจจะมีคอนเทนต์ไหมแม่นบ่
อืมแม่น
อ่า อ่า สัมภาษณ์หน่อยสิ
อ่าสัมภาษณ์ว่าจั่งใดน้อ
คนเราจะ อืม ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรไหม
ว่าจั่งใดน้อ อ๋อคอนเทนต์ก็มีเรื่อยๆอ่า
อ่า อืม ทำไมเราไม่เกี่ยวกับอายุในการทำคลิป
อ่าไม่เกี่ยวกับอายุไม่เกี่ยวกับอายุ
อ่า
อ่าเด็กๆก็ทำได้
อ่า เด็กๆก็ทำได้
แก่ๆก็ทำได้
อ่า แก่ๆก็ทำได้
เออเพราะว่าขึ้นอยู่กับมุกของเรา
ขึ้นอยู่กับมุก
เออขึ้นอยู่กับอ่ายโสธร
อยู่กับโล เออ กับมุกกับยโสธรอำนาจ
อำนาจ <laughs>
ขึ้นกับอยู่
อ้าวตลกตัวนี้
อยู่กับ location
เอออยู่กับ location สถานที่
อ่า location สถานที่ สถานที่เราวาง วางแผนไว้ ในการทำคลิปแต่ละคลิปพี่น้อง
อืม
อย่าว่าบ่สำคัญเด้อพี่น้องสำคัญเด้อครับ F เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน
อืม
สำคัญเด้อครับเด้ออย่าว่าบ่สำคัญ
อืม
บางคนเขาสิว่าเราเฮาบ้าเฮาบ้องพุ่นเด้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็ต้องเข้าใจ
เออนี่บ้านหมอลำเคียนถึงแล้ว
อ่าถึงแล้ว
หมอลำเคียนดาเหลา
ลำเคนดาเรา
อ่าบ้านหนองเต่า
หลังนี้ใช่ไหม
มีวัดวัดหมอลำเคียนวัดวัดเพิ่น
บ้านหลังไหน
บ้านบ่
อ่า บ้านหลังไหน
บ้านเพิ่นบ่ฮู้ว่าหลังไหนแต่ว่ามีวัดนี่เพิ่นเฮ็ดรูปภาพไว้เฮ็ดรูปปั้นไว้
อ่าเป็น รูปภาพ
รูปปั้นหมอลำเคียนนั่งอยู่นั่น
ปั้น หนังอยู่หั้นเด้อพี่น้อง อ่า คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับเด้อสวัสดีครับผม